สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยานุช ชายเหตุ รหัสนักศึกษาหกห้าสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งกาญ หัด ราช นักศึกษา หกห้า สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะ
ก็จะมาสอนการเข้าเว็บไซต์ โอ พี เอ ซี ของมหาลัยกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเข้าไปใน Google ก่อนนะคะ แล้วพิมพ์ว่า โอ พี เอ ซี เอส เค อาร์ ยู นะคะ เลือกเว็บไซต์อันแรกเลยนะคะ คลิกที่สีเขียว หลังจากนั้นก็พิมพ์หนังสือที่เราต้องการจะหาได้เลยค่ะ ซึ่งหนังสือที่เราต้องการจะหาก็คือบัญชีขั้นต้น นี่ก็เป็นรูปหนังสือ ที่เราต้องการจะหานะคะ ซึ่งในเว็บไซต์เขาก็จะแจ้ง รูปของหนังสือและสถานที่เอาไว้นะคะ ว่าตอนนี้หนังสืออยู่บนชั้นหรือว่าถูกยืมไป งั้นเราไปหาหนังสือที่ห้องสมุดกันเลยค่ะ